วัสดีครับเพื่อนๆเราจะมารีวิวขนมใหม่จากเซเว่นชื่อว่าไดโกะเป็นยาสีฟันกินได้นะครับ มาลองแกะกันเลย ข้างในเขามีอันนี้ให้ด้วย เอาไว้ติดกับอะไร เอาไว้ติดกับนี่ครับ ยาสีฟัน
แปรงสีฟัน
ยาสีฟัน แล้วมีอีกอย่างหนึ่งเป็นยาสีฟัน รสสตรอเบอรี่ครับ
โชว์หน่อยโชว์
นี่
เออโชว์เพื่อนดู
นี่เขาจะให้มาสามอย่างนี้นะคะมาแกะกันเลยครับ แกะจากยาสี ที่แปรงฟันก่อน ใครที่อยากใช้ไว้ก็ใช้ได้นะครับ
อืมจะมากิน
เก็บไว้ได้นะคะ อันนี้คือ หุยกลิ่นสตรอเบอรี่ครับทุกคน มีรูไว้ด้วยเอาเสียบ
เป็นยังไงให้เพื่อนดูก่อนสิอืมอืม อืม
อืม
บีบยาสีฟันค่ะ
อร่อยอะครับ
อ่ะเป็นยังไงให้เพื่อนๆดูก่อนสิลูก
อะ เป็นยาสีฟันรสสตรอเบอรี่อะ ฮะ อร่อยอะ ฮะ อ
อ่ะบีบืเต็มๆหลอดให้เพื่อนดู
ม
เป็นลักษณะไหนเหมือนเหมือนเหมือนของจริงไหมเหมือนยาสีฟันจริงไหม
นี่
เออ
ของกาแฟ
ต้องบีบงี้สิลูกนี่นี่ นี่นี่นี่ต้องบีบแบบเหมือนของจริงอะเออโชว์เพื่อนใกล้ๆสิเหมือนของจริงไหม
เป็นแยม
อย่างนี้สิลูก คร
สตรอเบอัรี่ครับ
บ
อืม อร่อยมาก
กดลงไปเลย บอกเพื่อนๆไปหาซื้อที่ไหนลูก
เพื่อนๆไปหาซื้อที่เซเว่นได้ฮะ
กล่องเป็นไงอ่ะกล่องเป็นไง
กล่องเป็นแบบเนี้ย
อ่ะ อ่ะโชว์อีกทีบีบบีบยาโชว์อีกทีอ่ะ
อืม
บอกเพื่อนๆสิครับกินขนมแล้วอย่าลืมอะไรทุกวัน
ขนมและอย่าลืมแปรงฟันของจริงด้วยนะคะ ผมไม่ต้องแปรงฟันแปรงฟันแบบนี้ก็ได้ครับ แม่ผมพอตื่นมาฟันผุ
อ่ะอย่าลืมกดไลค์บอกเพื่อนๆ
อย่าลืมกดไลค์
พูดชัดๆดิลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ช่องอะไร
ช่องฟูจิโช Channel กับ โชจิ Channel ค่ะ อ่า อืม